เปิดพิกัดศูนย์จำหน่ายจักรอุตสาหกรรม เตารีดไอน้ำ เครื่องจักรการ์เมนต์ ด้าย อุปกรณ์การเย็บทุกชนิด และศูนย์บริการซ่อมจักรย่านบางแค บริษัทมีห้องโชว์รูมขนาดใหญ่ ให้ลูกค้าสามารถนำชิ้นงานมาทดลองเย็บ เรามีห้องโชว์รูมเตารีดไอน้ำ และมีหน้าร้านสำหรับขายอะไหล่จักร อุปกรณ์การเย็บ พร้อมศูนย์บริการซ่อมจักรครบวงจรในที่เดียว เราคัดสรรจักรนวัตกรรมใหม่ๆ ทั้งจักรแพทเทิร์น จักรเย็บหนังคอยาว จักรอุลตราโซนิก พร้อมทั้งเครื่องจักรการ์เมนต์ทุกชนิด ที่ใช้ในโรงงานเย็บผ้าและเย็บหนังทุกรูปแบบ ตั้งแต่เครื่องตัดผ้า เครื่องตัดสายทุกประเภท เตารีดไอน้ำอุตสาหกรรม เครื่องฟิวอัดผ้ากาว เครื่องตัดดูดเศษด้าย เครื่องเย็บกระสอบ จักรเย็บเล็ก จักรโค้งเล็ก จักรกระเป๋าหิ้วไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านเราก็มีนะคะ มาที่เดียวครบจบเรื่องงานเย็บและงานรีดเลย